สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ TOYOTA AVANZA นะครับ เอส ยู วี ขนาดเล็กของ Toyota ก็ Toyota ก็รู้กันอยู่ว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมเลยนะฮะก็ซ่อมง่ายเสียง่ายเสียที่ไหนก็ซ่อมง่าย ใครๆก็ทำได้ช่างที่ไหนก็ทำได้ทางต่างจังหวัดช่างในเมืองช่างนอกเมืองช่างบนภูเขาช่างหลังเขาเขาเขาทำได้หมดนะครับก็คือโช้คเชิกนี่ช่วงล่างใน Lazada ใครรู้จัก Lazada Shopee ไหมอะไรถูกมากนะครับไฟตรงไฟท้าย Lazada Shopee มีหมดนะครับ เอส ยู วี ขนาดเล็กของ Toyota Avanza ก็จะเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับคนขับสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะก็เป็นเจ็ดที่นั่งก็แอร์หลังนะครับแอร์หลังมีหมดนะครับแอร์หลังมีหมดเบาะหนังผมบอกเลยว่าของเราเนี่ยรถแสนกว่าบาทเนี่ยเรา clean ทำความสะอาดมาก เรา clean ทำความสะอาดที่แบบว่าเบาะนี่เห็นไหมฮะขาวกริบ นะเห็นเบาะไหมครับ สะอาดมากเบาะนี่สะอาด ผ้าหลังคงผ้าหลังคาสะอาดหมดไรฝุ่นไม่มีนะครับผมบอกได้เลยว่ารถทุกคันของเราไม่มีไรฝุ่น นะครับ no no ไรฝุ่นนะฮะป้ายทะเบียนเราแจ้งย้ายอยู่นะครับเป็นป้ายทะเบียนต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวก็ <coughs> ถ้าลูกค้าสนใจก็เดี๋ยวจะถ่ายป้ายใหม่ให้ป้ายใหม่ก็น่าจะเป็นอาทิตย์นี้แหละครับเพราะว่าเราหยุดเยอะมากเพราะประเทศเราเจริญแล้วนะครับหยุดเยอะมากหยุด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 ทุกอาทิตย์ อาทิตย์นี้คือแบบต้องมีวันหยุดโอ้ รวยอะฮะประเทศเรารวยประเทศเรารวยผมอาจจะจนแล้วนะฮะ ผมก็จะจนแล้วเพราะว่าหยุดเยอะจัด หาเงินหรือว่าลำบากมากเลยอะ <coughs> ลำบากมากก็ไม่เป็นไรก็ดิ้นกันไปนะครับก็เบาะก็จะสะอาดหมดนะฮะก็มีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับที่มันฟอกไม่ไม่ไม่หมดไม่ออกนะฮะรถมือสองแสนกว่าบาทก็เป็นประมาณนี้รถปีศูนย์เจ็ดนะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า อี นะครับ หนึ่งจุดห้า อี นะครับ หนึ่งจุดห้า อี นะครับสีเสือ สีไม่มีรอยนะฮะเราเก็บเรียบ หมดเลยสีไม่มีรอยเราขาย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับปีศูนย์เจ็ดจัดไฟแนนซ์ได้ของโอริโคนะครับโอริโคนี่เป็นบริษัทของญี่ปุ่นนะครับซึ่งแบบดอกเบี้ยถูกมาก ถูกที่สุดกับทุกทุกที่นะครับ ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มติดแบล็คลิสต์ไม่ต้องทักนะครับติดแบล็คลิสต์จัดไม่ได้นะครับก็มีกระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกพวงมาลัยดูดูดูพวงมาลัย คันนี้สภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับมองค่าปรับไฟฟ้านะครับคอนโซลนี่เรียบร้อยเลย นะครับคอนโซลนี่ค่อนข้างโอเคเลยเบาะสะอาดนะครับผมนี่สะอาดหมดนะครับผมอย่างที่ผมบอก ไรฝุ่นไม่มีนะครับไม่มีฝุ่น ไม่มีฝุ่นเกียร์ออโต้อัตโนมัตินะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันเจ็ด เบาะก็จะเป็นพับแบบนี้เลยพับแบบนี้แล้วก็ยกแบบนี้เดี๋ยวแป๊บนะฮะ พับแบบนี้แล้วก็ยกแบบนี้นะฮะแล้วขึ้นลงได้ไหมติดหัวหมอนติดหัวหมอน นี่ ติดหัวหมอน แม่ย้อย นะฮะติดหัวหมอนอ่ะ ถ้าไม่ติดหัวหมอนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะขึ้นลงสะดวกนะครับ ขึ้นลงสะดวกไปดูห้องเครื่องกัน ดูห้องเครื่องกัน ไปดูห้องเครื่องกัน เครื่องก็จะนิ่งๆเลย นะครับนี่เครื่องสตาร์ทอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะ เครื่องสตาร์ทอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว คานหน้าเดิมฝาโปร่งเดิม นะฮะ เดิมนี่หมายถึงว่าไม่พ่นสีนะฮะ คานหน้าอย่างเงี้ยฮะ พวกนี้ทนถ้าชนมานี่จะพ่นสีนะครับ ดูดูแค่นี้ก็พอเก่าแน่นอน เก่าเดิมแน่นอนเครื่องนิ่งนะฮะ เครื่องนิ่งไม่มีเสียงแก๊ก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 ไม่มี นะฮะเครื่องนิ่งมากเสียงแบบเครื่องนี่คนดูรถไม่เป็นก็ดูออกเพราะว่าถ้ารถดีๆเนี่ยเครื่องจะต้องแบบ ไม่มีแก๊ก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 เลยนะฮะอันนั้นคือไม่ดีถ้ามีแก๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือแบบ ละมุนเครื่องเดินละมุนนะฮะเดินเรียบเดินละมุนเขาเรียกว่าละมุนนะฮะเสือเครื่องดีรับประกันเครื่องเกียร์สามสิบวันนะฮะ พวกนี้นี่ถ้าคุณไปซื้อรถบ้านนะไม่มีใครรับประกันนะคุณจ่ายตังค์เสร็จแยกย้ายจบ ของผมนี่คุณจ่ายตังค์เสร็จ รับประกันให้สามสิบวัน เครื่องพังเกียร์พังซ่อมฟรีนะฮะเรารับผิดชอบอันนี้คือดีกว่าอยู่รถบ้านอยู่แล้วไอ้รถบ้านนี่ผมไม่รู้ใครตรรกะนะฮะว่าไปซื้อรถบ้านดีกว่าคุณรู้ไหมรถบ้านบางคนก็ช่วงล่างแม่งดังกว่าผมอีกของผมช่วงล่างดังนี่ผมทำนะ เออไม่มีดังรถผมนี่สีเก็บกิ๊บไม่มีรอยรถบ้านมีรอย ช่วงล่างก็ดังเครื่องไม่รับประกันเกียร์พังก็หงายท้องแล้วผมเห็นแบบทุกวันนี้คนก็เริ่มเป็นแล้วไม่เอาแล้วรถบ้านแบบ นะฮะ